สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อขาม พ่อขามครับ งวดเมื่อกี้แกถูกเลข 096 ครับ เลข 3 ตัว ได้แค่ประมาณหนึ่งครับ 1 มิถุนายน 67 เพิ่นมาฝันว่า เพิ่นเนี่ย ได้ไปช่วยเขาทำศพ ลักษณะเหมือนกับไอ้รถกู้ชีพที่ว่ารถกู้ภัยที่ว่าเขาไป ที่ว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะที่ว่า <coughs> เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับไปช่วยเขาเนาะไปช่วยเขา ในความฝันนี่คือแกบอกว่าแกได้ไปช่วย มูลนิธิหน่วยกู้ชีพกู้ภัยใช่ไหมแกไปช่วยเขา แล้วแกก็เห็นตัวเลขครับ คือ ผมบอกยัง อันนี้เป็นความฝันนะครับเด้ออันนี้เป็นความฝันของพ่อขาม ปกตินี่คือพ่อขามแกจะฝันเห็นผีฝันเห็นเทวดาฝันเห็นบ้านประมาณนั้นครับแต่งวดนี้คือ แกบอกว่าแกไม่เคยไปร่วมแบบช่วยแบบมูลนิธิเลยนะ สงสัย แกเบิ่งข่าวหลายครับ แกเบิ่งข่าวหลายแล้วก็ไปเห็นข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมก็เลยแบบ เอามาฝันว่าตัวเองได้ไปช่วยเขาใช่ไหมคือคนเฮาน่ะบางครั้งก็คิดได้ครับ บางทีก็ฝันได้เช่นกัน พ่อขามมันมาฝัน หลังจากที่เลขออกแล้วไม่กี่วัน มาฝันว่าเพิ่นน่ะ ได้ใส่ชุดกู้ภัย ได้ใส่ชุดมูลนิธิ แล้วมันมีอุบัติเหตุครับช่วงกลางวัน นะ คือมันจะมีลักษณะเหมือนกับรถชนกัน แล้ว เกิดอุบัติเหตุอย่างหนัก พ่อขามนั่งรถไปกับรถกู้ชีพ ไปถึงที่เกิดเหตุ แล้วเจอคนตายครับนอนกลางทางอยู่ ซึ่งปฐมพยาบาลแล้วซึ่งแบบ ไอเอส ทุกอย่างแล้วก็คือสรุปว่าตายคาที่ ทางพ่อขามครับ ได้แบกโลงศพครับเอามาแล้วก็นำร่างของคนตายครับใส่กับโลงศพ บัดพ่อเอาร่างใส่เสร็จปุ๊บเขาก็เอาฝาโลงเนาะเอาฝาโลงไปปิด อย่างเดียวนะครับไม่ได้ต่อตะปูไม่ได้มัดเชือก เพิ่นก็เอาศพครับ ใส่ในโลงแล้วก็ยกโลงครับเอาใส่กับรถ ซึ่งเป็นรถของ กู้ชีพนี่แหละ ไอ้1669นี่แหละ แต่ว่ารถ169ปกติมันจะมีหลังคาเนาะแต่ในความฝันนี่คือไม่ได้ใส่หลังคาครับ เป็นรถเหมือนกับกระบะตอนเดียวเลย ก็เอาโลงครับวางไว้แล้วก็พากันเดินตาม เพราะว่ารถมันขับไม่ได้เขากับพากันเข็นตามครับเข็นตาม ซึ่งที่ว่าผมบอกเมื่อกี้ว่า ศพครับเอาศพใส่โลงแล้วก็ไม่ได้ปิดฝาแค่เอาฝาไปวางทับไว้เฉย แต่พอเข็นไปเนาะแล้วมันเกิดแบบเกิดหลุมเนาะเกิดหลุมแล้วก็มันขรุขระ ทำให้ฝาโลงครับมันตก แถมตกใส่พ่อขามครับ ตกใส่พ่อขามคือไม่ได้ตกใส่ตัวไม่ได้ตกใส่ขาหรอกคือมันตกลงต่อหน้าต่อตาพ่อขามนะไปลง ซึ่งพ่อขามก็เป็นคนที่ว่าจับฝาโลงครับไปปิดไว้ แล้วพากันเข็นต่อครับ เข็นโลงศพเข็นรถครับยางไปตามทางครับ ยางไปตามทาง แล้วก็สักพักหนึ่งครับ มันก็เป็นหนทางขรุขระฝาโลงมันก็ตกอีกรอบหนึ่งมาเนี่ย ตกก็ต่อหน้าต่อตาของพ่อขามนี่แหละ พ่อขามก็เก็บฝาโลงครับขึ้นไปปิดอีกรอบหนึ่ง พ่อขามไม่ได้สนใจอะไรครับ2 รอบที่ผ่านมาไม่ได้สนใจอะไรเลย เข็นไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ ขรุขระ ตกอีกหนึ่งรอบครับพ่อขามก็เลยเอะใจ ว่ามันเป็นอีหยังหนักหนาว่าถึงตกบ่อยแท้ แล้วพ่อขามครับแกก็ พลิกฝาโลงดู สรุปว่าพ่อขามเป็นคนใส่ฝาโลงผิดด้านครับ คือฝาโลงมันต้อง ปิด อยู่สิเนาะมันถึงจะอยู่ เห็นไหมครับแต่พ่อขามแกปิดฝาโลงผิด มันก็เลยว่าเห็นไหมันเดืองสินะกระดึงกระดึงกระดึง พ่อขามเป็นคนที่ใส่ฝาโลงผิด แกก็ใส่ใหม่ครับ ใส่2 ครั้งที่ผ่านมา เห็นไหมครับใส่ผิด ก็เลยไม่เห็นตัวเลข แกกลับใส่ฝาโลงใหม่ครับ มันใส่สนิทปิดปุ๊บเลขฝาโลงมันเขียนอยู่ข้างบนครับ ซึ่งพ่อขามแกเห็นเลขฝาโลงครับแบบเต็มๆเลยครับเขียนด้วย เหมือนกับจะเป็น ดินสอหรือกับทานเนี่ยไม่แน่ใจนะเป็นสีดำๆครับขีดลากยาวๆครับใหญ่ๆเลขที่พ่อขามเห็นครับคือ693 693เลขที่ว่าพ่อขามแกเห็น นี่คือเลขฝาโลง ตกรอบแรก พ่อขามไม่เห็นเลข ตกรอบ2พ่อขามก็ไม่เห็นเลขเพราะว่ามันเป็นคนละฝั่ง บัดพ่อตกรอบที่3ครับพ่อขามก็เลย พลิกด้านอยู่มันก็ปิดฝาสนิทครับแล้วก็เห็นตัวเลขครับคือ693นี่คือเลขฝาโลง แต่ว่าพ่อขามครับแกบอกว่ามันตกตั้ง3 รอบนะ แกว่าแกก็มักศูนย์หรือไงหรืออาจจะเป็น603หรือเปล่า นี่คือความคิดของพ่อขาม เลขฝาโลงครับตก3 รอบคือ693แต่ว่าพ่อขามครับแกบอกว่า แกตีนะอาจจะเป็น603ก็ได้เพราะมันตก3 รอบ ลองมึงครับลองพิจารณาเบิง ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ความฝันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่ทำให้เรา จินตนาการเฉยๆครับ พ่อขามแกยอมรับว่าแกดูข่าวเยอะแล้วก็เก็บเอามาฝัน แต่ในความฝันนี่คือ มันก็ยังมีตัวเลข มันก็ยังได้ไปช่วยคน เนี่ยครับ แกก็เลยว่ามันแปลกมันแปลกเหมือนกันเนาะตัวเลขมันไม่หลายตัว มันไม่หลายหางครับมันแค่หางเดียวเม็ดเดียว แต่เรามีทาเบิง1มิถุนายน67เพื่อตัวเลขมันจะมาครับอาจจะ3ตัวตรงๆก็ได้อาจจะเป็นเลข2ตัวก็ได้อย่าลืมไปตัดเล่น ผมก็พยายามจะหาตัวเลขที่ว่ามันเข้า3ตัวเนาะมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับ แต่ผมสังเกตเบื้องวันเลขของแต่ละคนครับ เมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ691 690เยอะมากมากเห็นไหมครับสังเกตเบื้องมันก็ออกใกล้เคียงกันครับงวดนี้ครับ ไอ้เลขตัวนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเติบนึงแหละ โบแน่ได้งวดเมื่อกี้ครับ คนซื้อ691แล้วมันไม่ออกมันออก690งวดนี้มันอาจจะว่า691ตัวเก่าหรือเปล่า91เนาะ91แล้วก็ที่สำคัญครับพ่อขามแกบอกว่าแกนั่งบนรถ1669แล้วก็ศพก็ใส่รถ1669นะเห็นบ่ บนแห่ได้ที่ผมมาเมื่อกี้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คนซื้อ691เยอะ เนี่ย1669มันอาจจะออกตัวนี้ก็ได้ เพราะอาจจะเขียนเนาะคือรถขนศพแล้วก็นั่งรถก็คือ1669อาจจะเขียนหน่อยอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้มันจะมาไหมแค่นั้นเองครับ ลองพิจารณาดูครับทุกสิ่งอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็แค่เอาตัวเลขครับมาให้ทุกคนได้ พิจารณานำเสนอให้ทุกคนได้ เอาไปเปรียบเทียบเพื่อในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเสี่ยงโชคงวดที่1มิถุนายน67ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่ ความฝัน แต่อยากให้ทุกคนได้โชครางวัลใหญ่ๆต้องซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อขอบคุณพ่อขามขอบคุณทุกคนครับผม